เมืองแล้วก็เป็น location ที่น่ารักมากๆเลย
อืมปกติคริสต์มาสก็มีโอกาสได้เที่ยวแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไปถ่ายรูปเล่น
เพราะว่าเพิร์ธอาจจะเป็นคนชอบเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอคริสต์มาสทีก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบดูไฟอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็พอเห็นว่าที่นี่มีแล้วก็ใกล้บ้านเพิร์ธด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
อ๋อ
รู้สึกว่าเป็นแหล่งที่แบบค่อนข้างสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเชิญเชิญชวนหน่อยว่าใครแบบว่างๆเนาะช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาได้
อ่ะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองมาแวะถ่ายรูปกันได้ค่ะเพิร์ธ confirm มาว่าน่ารักจริงๆค่ะ
อืม
อ่ะเข้าประเด็นเลยละกันล่าสุดที่มีภาพถ่ายกับทอย อ่ะเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมวันนั้นถึงไปเจอกัน
อ่าเรื่องราวคือจะบอกก่อนว่าเพิร์ธกับพี่ทอยเนี่ยไม่มีอะไรเลยค่ะ คือเราสนิทกันในฐานะพี่น้องจริงๆค่ะด้วยความที่พอทำงานอยู่ในแบบว่าวงการเดียวกันแวดล้อมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาไป location ถ่ายก็จะเจอกันตลอด ด้วยความที่ทีมงานที่เพิร์ธสนิทอะค่ะเป็นทีมงานที่เพิร์ธได้เพิ่งถ่ายทำไป เป็นทีมงานที่แบบรู้จักแล้วก็สนิทกับพี่ทอยด้วย ก็เลยจะมีผ่านไปผ่านมาเจอกันตลอดค่ะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเพิร์ธเองก็ไปทำงานกลุ่มกับของทางมหาลัยของเพิร์ธเองส่วนพี่ทอยเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ ไปกับเพื่อนของพี่ทอยเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไปไปเจอกันโดยบังเอิญเหรอ
ใช่ค่ะบังเอิญจริงๆค่ะ แล้วก็เจอกันแล้วก็ทักทายกันตามปกติค่ะ
อืม
อ่าตกใจไหมเพราะมีข่าวด้วยกันออกมา
ใช่ ตกใจค่ะตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือด้วยความที่เพิร์ธก็เข้าใจว่าคือด้วย รูปนั้นที่ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ กับท่าทางบางอย่างคือเพิร์ธอะเป็นคนที่แบบว่าสไตล์เหมือนแบบว่า แมนแมนไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเพิร์ธชีวิตเพื่อนผู้หญิงกับเพื่อนผู้ชายจะเท่าๆ
เออ
กันอ่า
กันด้วยความที่เพิร์ธเองยังแบบเป็นคนเหมือนไม่ได้คิดอะไรเยอะค่ะเลยทำให้ภาพที่ออกมาเลยดูแบบเหมือนดูมี
สนิทกัน
something ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องสนิทกันก็สนิทกันจริงๆค่ะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
อ่า
หลังจากที่มันมีข่าวมาแล้วทางพลอยเองได้คุยกันไหมฮะก็แบบ
มีมีได้คุยบ้างค่ะ พี่พลอยก็โทรมาขอโทษ
เออ
ใช่ขอขอโทษแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเหมือนกับว่าจะทำให้มันแบบ
เออ
ข่าว
จะเป็นแบบจะเป็นข่าวแบบนี้ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะที่เขาก็มีโทรมาขอโทษ
เออ เออ เอออย่างตัวเราเองเป็นไงบ้างพอมีข่าวแล้วผลกระทบที่มันได้อ่ะ ตอนแรกๆอ่ะ
อืม เอาจริงๆตอนเห็นข่าวก็แอบรู้สึกเครียดแล้วก็กังวลเหมือนกันค่ะ
อืม
เพราะว่ากลัวว่าไม่ได้มีผลกระทบแค่กับเราคือกลัวว่าจะมีผลกระทบกับทางอื่นๆด้วยแบบทั้งทางช่องหรือแบบคนที่เขารักเขา
อืม
support เขา care เราอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกแบบว่าอยากขอโทษทุกคนที่แบบว่าทั้งแฟนคลับพี่พลอยแล้วก็แฟนคลับเพิร์ธด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่ support และให้กำลังใจเพิร์ธที่แบบว่ามันพอมาเห็นแบบนี้ก็กลัวทุกคนจะรู้สึกกังวลรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เออ
ยืนยันว่าสนิทในฐานะพี่น้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อืมอย่างอย่างข่าวออกมาแล้วมันมีคอมเมนต์อะไรที่มามามา anti อะไรอะไรอย่างนี้เราไหม
อืมก็มีมีบ้างค่ะใช่
มีบ้างอืมมันบั่นทอนเราไหมฮะ
อ่ามันก็
สู้ไหวไหมมันเหมือนแบบข่าวแรกเลยเนาะที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันอาจจะแค่รู้สึกแบบว่างงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
เออ
แต่ก็เข้าใจเข้าใจทุกคนค่ะ ด้วยความที่พอข่าวมันออกมาแบบนั้น มันก็ทำให้ทุกคนเข้าใจแบบนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบว่าโกรธหรือว่ารู้สึกแบบไม่เข้าใจอะไร
อืม อืม
อืม
คือเข้าใจทุกคนค่ะ
อ่าทุกวันนี้ก็อยากฟ้องแล้วค่ะเพื่อแบบชี้แจงให้เคลียร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรจริง
เออ
อย่างข่าวที่เกิดขึ้นหลายคนก็โยงไปว่าแบบเป็นมือที่สามหรือเปล่าทำให้เขา
เออ
ๆใช่
เลิกกันอะไรเงี้ยเออเราจะชี้แจงยังไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ เอ่อไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามแน่นอนค่ะใช่เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรตรงนี้จริงๆใช่ค่ะ
อืม อืม
เราสนิทกันในฐานะพี่น้องจริงๆค่ะ
อืม
อ่ะแล้วยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่มีคนไปโยงว่า กับ คนปัจจุบันน้องแม็ก
ใช
ความสัมพันธ์เป็นยังไง
่ คือ เพิร์ทจะบอกว่าตั้งแต่ตอนที่เพิร์ทเริ่มคบกับพี่แม็กอะค่ะเพิร์ทก็จริงใจกับทุกคนโดยการที่แบบเราบอกตรงๆเลยว่าแบบเพิร์ทคบกับพี่แม็กอยู่ใช่ไหมคะช่วงนั้นแต่ว่าเพิร์ทกับพี่แม็กมีการลดสถานะกันลงมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
อืม
แต่คือเราลดสถานะในแบบที่เราเหมือนเรามามาคุยกันแล้วว่าเราแบบอยู่ตรงนี้ต่อด้วยความที่เราต่างคนต่างมีงานอะไรเงี้ยค่ะพอช่วงโควิดซาเลยทำให้เราได้กลับมาทำงานมากขึ้นใช่ไหมคะพอทำงานแล้วตัวเพิร์ทเองก็ทั้งถ่ายละครถ่ายซีรีส์แล้วพี่แม็กเขาก็มีซีรีส์ที่แบบว่าเป็นผลงานแบบเต็มๆเรื่องแรกจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวเขาเองก็ ต้องโฟกัสตรงนี้ด้วยตัวเพิร์ทเองก็โฟกัสตรงนี้ด้วยมันเลยทำให้เหมือนพอเวลามันผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าเพิร์ทเริ่มเหมือนโฟกัสกับจุดอื่นมากกว่าหมายถึงว่ารู้สึกว่าเราอยากดีพอในงานตรงนี้เราอยากทำตรงนี้ให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะอยากทำให้แบบอยากยังอยากดูแลครอบครัวได้อยากดูแลน้องได้ให้เต็มที่ก็เลยแบบพอมาถึงจุดหนึ่งเราได้มานั่งคุยกันก็รู้สึกว่าเออเราลองกลับไปในสถานะที่มัน ก่อนหน้านี้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะเผื่อที่เราจะได้แบบเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังหวังดีต่อกันอยู่แต่ว่ามันยังยืนยาวมากกว่าการที่เราจะแบบมาคบกันเป็นแบบกุ๊กกิ๊กนะอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าจบกันด้วยดีคุยกันด้วยเหตุผล
จบกันด้วยดีค่ะใช่เพราะว่า ตอนที่เราจบกันเรายังมีการแบบกินข้าวกันได้เจอกันได้อะไรเงี้ยค่ะคือมีอะไรปรึกษากันตลอดคือเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังมีความลดสถานะก็จริงแต่ว่าเรายังหวังดีต่อกันมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ทุกวันนี้ยังเป็นพี่น้องยังเป็นเพื่อนยังแบบกัน
ยังคุยกันได้หมด
ใช่ยังคุยกันได้หมดจริงๆค่ะ
แต่มันก็มีเรื่องของการ unfollow ด้วย
ใช่ คือเรื่อง unfollow เนี่ยตัวเพิร์ทเองก็เพิ่งเห็นตอนที่ข่าวออกเหมือนกันค่ะเห็นจากทางช่องทางอื่นเหมือนกันเอาจริงๆก็ตกใจตกใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าถามความรู้สึกเพิร์ทก็รู้สึกว่าสุดท้ายเราก็เคารพการตัดสินใจของเขาเนาะหมายถึงว่าแบบก็ยัง support ในความคิดเขาการตัดสินใจของเขาอยู่ดีอะ
อืมอย่างพอมีข่าวกับเรากับทอยอะไรเงี้ยทางพื้นที่เขาถามไหมฮะเพราะว่ามันอาจจะแบบช่วงคาบเกี่ยวกันอะไรเงี้ยเขาอาจจะเข้าใจผิดได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะคือด้วยความที่ตอนที่เราลดสถานะกันมาค่ะเพิร์ทไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้มีโอกาสมาเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็เราแบบเหมือนไม่ได้มานั่งพูดว่าเอ้ยวันนี้สถานะเราเป็นอย่างนี้แล้วนะเราลดลงมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เรายังคุยกันได้อยู่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังดีต่อกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเพิร์ทไม่มีโอกาสออกมาพูดแล้วมันกลัวพูดแล้วมันจะดูแบบดูแบบถ้าเลิกกันมันจะแบบแปลว่าทะเลาะกันหรือเปล่าเลิกกันคือเราขัดแย้งกันหรือเปล่าก็เลยไม่อยากให้คนเข้าใจแบบนั้นค่ะใช่แต่ว่า
อืม อืมอืม อืม
แล้วอย่าง
พอทุกคนที่ไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวกันกับข่าวที่เพิ่งออกมาเลยค่ะทุกคนก็เลยแบบเข้าใจผิดกันได้ว่ามือที่สามหรือเปล่ามันคาบเกี่ยวกันไหมแต่ว่าไม่มีมือที่สามแน่นอน
อืม
แล้วแล้วทำไมถึงอัน unfollow กัน
ก็ เหมือนเพิร์ทก็เพิ่งเห็นว่าเขามา un เพิร์ทเหมือนกันนะคะใช่หมายถึงว่าเพิร์ทไม่ได้เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับตอนที่ข่าวออกก็ดูพร้อมคน
อ๋อ อืมอืมอืม อันมาอันกลับเหรอ
อืม
เราก็รู้สึกแบบตอนแรกตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะแบบเพราะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแบบก็คิดว่าเออหรือเพราะว่าการที่เราลดสถานะกันมาการที่เราไม่ได้เห็นอีกคนนึงมากเท่าที่ปกติเคยเห็นน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าก็ได้
เออ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออถ้าแบบนั้นเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราคุยกันเข้าใจในวันที่เราลดความสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะ การ unfollow มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่มันแบบ ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น
เพื่อนเพื่อนว่าตัวเขาเข้าใจผิดไหมว่า มันมีข่าวเรากับทอยพอดีแล้วเขาเข้าใจผิดแล้วมันทำให้เขา unfollow เราอะไรเงี้ย
หมายถึงตัวพี่แม็กซ์ใช่ไหมคะ
เออ
เอาจริงมีแอบคิดบ้างค่ะว่าตัวเขาเองก็คงเห็นข่าวเหมือนกันแล้วเขาจะแบบมารู้สึกแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพิร์ทกับเขาก็ไม่ได้คุยกันตั้งแต่ตอนที่ช่วงข่าวออกเลยค่ะไม่ได้มีการมานั่งแบบว่า
เออ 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 ไม่ต้องอธิบายเหรอ
ใช่
เออ
คือเหมือนมันไม่ได้ต้องมานั่งอธิบายเพราะเหมือนยิ่งเราไม่ได้อยู่ในสถานะนั้นแล้วอ่ะมันยิ่งชัดเจนกันแล้วว่าเรารู้อยู่แล้วอีกคนนึงเป็นยังไงที่ผ่านมาในความสัมพันธ์เรารู้จักกันดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อีกคนนึงก็จะรู้แล้วว่าเราไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเราไม่มีทางแบบทำแบบนั้นเพิร์ทก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเชื่อว่าเพิร์ทรู้ว่าเพิร์ทเป็นคนยังไงมากพอ
อืม
อ่ะอย่างก็มีอยู่ช่องหนึ่งเขาเขียนเลยว่าแบบเออไปพัทยา อยากจะชี้แจงอะไรบ้าง
อันนี้ตอนเห็นก็ตกใจเหมือนกันค่ะไม่มีเลยค่ะไม่มีพัทยายิงปืนอะไรใดๆแบบไม่มีจริงๆค่ะช่วงนี้เพิร์ทมีแต่วนทำงานเรียนแล้วก็อยู่กับครอบครัวที่บ้านจริงๆค่ะใช่ถ้าไปเที่ยวอยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยวมากกว่าจริงๆค่ะ
ปกติเรากับคุณแม่จะตัวติดกันมาก
ใช่คือตัวติดกับคุณแม่จริงๆค่ะยิ่งแบบว่าเวลาว่างๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับครอบครัวมากกว่าอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยค่ะใช่
เคยกังวลใจไหมว่าแบบ กลัวว่ามันจะมีการขุดคุยหรือเดี๋ยวหลังจากนี้มันอาจจะมีลูกอะไรออกมาอีกก็ได้อะไรเงี้ยเรามั่นใจในตัวเองแค่ไหน
อืมก็ค่อนข้างมั่นใจมากค่ะเพราะว่าเหมือนเรารู้ดีอยู่ว่าแบบว่าทุกวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเพิร์ทกับพี่ทอยหรือแบบหลายๆอย่างมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
เออ
ยังยัง support ที่ผลงานดีกว่าค่ะตัวเพิร์ทเองตอนนี้ยังไม่ได้มาคิดเรื่องรักๆอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เลยค่ะด้วยความที่พอตอนนี้มันเพิร์ทก็แอบยุ่งมากจริงๆอย่างอย่างที่บอกค่ะว่าแบบยังอยากเป็นคนที่แบบเหมือนพอเราทำในงานวงการเราเห็นแบบ
เออ เออ เออ
inspiration เราเยอะมากอะเราอยากแบบอุ้ยอันนี้ก็อยากทำให้มันดีอันนี้อยากทำให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงจริงๆก็รู้สึกว่าพอตรงเนี้ยเรากลับมาโฟกัสงานดีกว่าเรื่องรักให้แบบเป็นเรื่อง
เออ
รองๆลงมา
โอเค
เออ
ดีกว่ายังไม่ได้คิด
อ่ะ
ตอน
เท่าไหร่ค่ะ
พูดพูดสถานะตัวเองนิดนึงตอนนี้เป็นไงคะโสดไหมคะตอนนี้
ตอนนี้โสดโสดค่ะ
เออ
โสดเลย
ไม่แม่คุณแม่ห่วงมาก
เออ เออ
คุณแม่ห่วงบอกเลยนะ
เออ
เออ
ก็โสดค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบถึงขนาดปิดกั้นโอกาสตัวเองอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
เอางานเป็นหลัก
อืม
ใช่ค่ะเอางานเป็นหลักดีกว่า
แต่ว่าก็ถ้ามีคนมาจีบจีบได้ไหม
คิดดูก่อนคิดดูก่อน
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ไม่เสิร์ฟ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ะ ได้น่ารัก